สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับเพลงทะเลใจนะครับของพี่แอดคาราบาวนะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ E major นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นโซโล่นะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเราจะไปทีละท่อนเล็กๆนะครับเพื่อได้ง่ายต่อการจดจำนะครับ เริ่มที่สายสามนะครับช่องสิบเอ็ดนะครับ สไลด์มาสิบสามนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามช่องสิบเอ็ดนะครับ คราวนี้เกี่ยวนะครับมาที่ช่องที่เก้านะครับเป็น pull off นะครับ แบบนี้นะครับ รวมกันนะครับก็จะเป็น ต่อไปนะครับสายสี่ช่องที่สิบเอ็ดครับ แล้วก็สายสามช่องสิบเอ็ด แล้วก็ช่องเก้า นะครับอ่ารวมกันทั้งหมดนะครับช้าๆนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นจริงก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สายที่ห้านะครับ ช่องที่เก้านะครับ แล้วก็สิบ แล้วก็สิบเอ็ดนะครับ เรียงนิ้วเลยนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็น ต่อไปครับลงมาที่สายสี่ ช่องที่เก้า แล้วก็สิบเอ็ด นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ รวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับลงมาที่สายสามครับ ช่องที่เก้า แล้วก็ช่องที่สิบเอ็ดนะครับ สไลด์มาสิบสาม นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ลงมาที่สายสองช่องที่สิบสอง ดีดสองทีนะครับ อ่านะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับพอเล่นจริงนะครับ นะครับจะมีโน้ตสั้น เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองฟังในแผ่นดูนะครับ บางโน้ตนะครับจะเล่นเป็นโน้ตสั้นนะครับ นะครับลองสังเกตฟังดูเอานะครับ ตรงนี้จะอธิบายแค่ทางนิ้วนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องที่ สิบสี่นะครับเกี่ยวมาที่สิบสองครับเป็น pull off นะครับ นะครับแบบนี้ แล้วก็สายสามช่องสิบสาม แล้วก็สายสองช่องสิบสองนะครับ นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น pull off นะครับ พอเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องที่สิบสี่เป็นโน้ตสั้นนะครับ นะครับ ดีดให้เสียงหายนะครับ จะยกนิ้วมือซ้ายขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับ นะครับให้เสียงมัน เป็นโน้ตสั้นนะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับทั้งท่อนนี้นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายหนึ่งนะครับช่องสิบสอง แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบสี่ แล้วก็สายหนึ่ง สิบเอ็ด แล้วก็กลับมาที่สายสองช่องสิบสี่ นะครับ รวมกันก็จะเป็น นะครับนะ แบบนี้นะครับ อ่านะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องสิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง แล้วก็สิบสี่ แล้วก็สิบสอง แล้วก็สิบสี่ นะครับ ตามทันนะครับผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับก็ ถ้าไม่ทันก็กอกลับดูช้าๆนะครับ รวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับไม่ยากนะครับตรงนี้ นะครับมาสิ้นจบที่ สายหนึ่งนะครับช่องที่สิบสี่นะครับ นะครับนะ ต่อไปนะครับ ดันครับสายหนึ่งช่องสิบสี่นะครับดันประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับไม่ถึงครึ่งเสียงนะครับ ดันให้เกิดสำเนียงบลูนะครับ ก็จะเป็น นะครับอธิบายนิดหนึ่งนะครับหนึ่งส่วนสี่คืออะไรนะครับ อ่า อธิบายครึ่งเสียงก่อนก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้นะครับเราดันที่สายหนึ่งช่องที่สิบสี่นะครับ ถ้าครึ่งเสียงก็คือหนึ่งช่องของกีตาร์นะครับ ก็หมายถึงว่านับเข้ามานะครับเข้ามาหนึ่งช่องก็จะเป็นเสียงนี้ ถ้าดันครึ่งเสียงก็ก็คือดันให้ได้เสียงที่เรา นับมาหนึ่งช่องนับก็คือโน้ตตัวนี้ช่องที่ สิบห้านะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป นะครับแล้วก็ดีดดู แล้วก็มาดีดช่องถัดมาหนึ่งช่อง นะครับก็จะเป็นเสียงเดียวกันครึ่งเสียงก็คือหนึ่งช่องของกีตาร์นะครับ เต็มเสียงก็คือสองช่องนะครับหนึ่งส่วนสี่ก็คือดันนิดเดียวนะครับ นะครับไม่ถึงครึ่งนะครับ เข้าใจนะครับเพื่อนๆช้าๆใหม่นะครับก็จะเป็น แล้วก็ดันหนึ่งส่วนสี่ นะครับ ที่ช่องสิบสี่นะครับสายหนึ่ง นะครับรวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับแล้วก็ดันหนึ่งส่วนสี่นะครับ นะครับต่อไปนะครับ นะครับ อ่าเริ่มที่สายหนึ่งช่องสิบสองนะครับ สายหนึ่ง สิบสองนะครับ แล้วก็สายสองช่องสิบสี่ แล้วก็สายหนึ่งช่องสิบสี่ แล้วก็สายหนึ่ง สิบสอง แล้วก็สายสองช่องสิบสี่ แล้วก็ช่องสิบสอง นะครับรวมกันนะครับช้าๆก็จะเป็น นะครับ ไม่ทันกอกลับดูช้าๆนะครับเผื่อตรงไหนพูดเร็วไปนะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับท่อนต่อไป สายหนึ่งช่องสิบสองนะครับ แล้วก็สายสองช่องสิบสี่ แล้วก็ช่องสิบสอง นะครับก็จะเป็น นะครับสามโน้ตนะครับ อพอรวมกันนะครับกับท่อนแรกเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น นะครับอันนี้คือท่อนแรกแล้วก็ นะครับ เล่นจริงนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสามช่องสิบสามครับลากโน้ตออกมาที่ช่องสิบเอ็ด นะครับดีดแล้วก็ดึงนะครับ ต่อไปนะครับสายสามช่องเก้า แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็สไลด์เข้ามาสิบสี่ นะครับ รวมกันนะครับก็จะเป็น ดึง แล้วก็สไลด์ นะครับ นะครับจะได้แบบนี้ ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสอง แล้วก็สายสามช่องสิบ สาม แล้วก็สายสองช่องสิบสี่ นะครับช้าๆใหม่นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับสายสามช่องสิบสามเหมือนเดิม แล้วก็สายสองช่องสิบสอง นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับช้าๆอีกครั้งนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสี่นะครับ ดีดแล้วก็ดึงโน้ตออกไปนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ดึงแบบไม่ต้องโฟกัสนะครับ มันจะเป็นสำเนียงนะครับของ เอ่อ เพลงนี้น่าจะพี่แอดนะครับ โซโล่นะครับ ก็จะเป็นสำเนียงนะครับ แบบ ดึงออกไปนะครับ ให้ได้เสียงประมาณนี้นะครับ อ่ารวมกันนะครับ อ่ารวมกันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็จะเป็น เล่นจริงนะครับ อ่านะครับ แล้วก็จะส่งเข้า ท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงทะเลใจนะครับของพี่แอดคาราบาวนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากติดตามชมกันเรื่อยๆด้วยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ